จะเปิดไฟกี่สิว
สบายดี กำลังเห็ดนะพี่น้องเอ้ย ยี่แมวลูก
แม่มึงน่ะ
จิกกระโดดมึง ตกปุตกผา
ยังสิลงหาอีร้อยไปเลย จะมันกินยังอยู่ยังอยู่ไปเลย ลงหาลูก
ลงก็ลงเออลงก็ลง
บ่ได้มียังแต่ว่านี่นะ
บ่ได้มีแต่ต้มข้าวเปียกต้มอันนี้นะแล้วก็แล้วเลย
แล้วเลยแต่ว่า สวัสดีพี่น้อง
แล้วตัวเก่าขึ้นมาใหม่ได้
เป็นหลายตาม
เห็นได้แต่เห็นแล้วนะ มึงจืดมันยังก็เลยนะ
บ่มีหยัง เรื่องสอบๆแสบๆเรื่อง เรื่องอยากชิม
เฮาผัด
คันคันไป
เฮาผัดมันบ่ได้มีคนมีหยังในเฮือนในซ่านเขาไปเขามานะเทนเข้าใจแล้ว
ผู้หนึ่งลงผู้หนึ่งลง
ยังจะได้ไปได้ไปว่าเพิ่นให้คันลุงใต้มาแรงก็จบ
ผู้หนึ่งก็ยัง ห่วยเราซ่อมใจแหละ
ว่าเพิ่นให้เฮ้ย
ห่วยเขาจนบอกเอาไปโรงหมอแหละ ลุงกัน เงาะกูอยากให้กูเมื่อน้ำเรื่องของเรื่องนั่น
เนี่ยก็ว่าสิไป เฮาก็ว่าสิไปเจาะคนใหญ่ใช่เมื่อได้ก็บ่ได้ไปอยู่
ยินเยอะ
ไม่ได้แล้วลุงใต้นะ
จักเอ็นมามื้อนี้ก็คนนั่งเต็ม
นี่ประเทศ อยากให้กูเมื่อน้ำ
อยู่เรือนน่ะคนหลายอยู่สี่ห้า
กู
อืม
คน
เมื่อ เมื่อจึงได้เฮือนซ่านลูกเต้าสวนงัวคุ้ยได้สะ เมื่อไปแต่งยามได้สิได้มาเมื่อเมื่อกลางคืนป้าเฮือนป้าซ่านแล้ววะ
อืม บ่ได้มาดอกคันเมื่อแล้วก็ได้นอนเด้อ
หลดล่างบ้านเนี่ยจากสามคัน
เอ้าน้อยใหญ่ เมื่อละขัดลุงเงียบๆไปสิมาเป็น
อืม
คันเมื่อไปซองนะ
มัน
เออ ลุงชายเป็นยังไงก่อน
โอ้ยโอ้ยแม่ไปได้เมื่อมันจอดหัวกายมามื้อนี้มันทำแล้วมาออกมา
เขาเป็นยังเขาเป็นยังลุงอ่ะ
เอ้าเขาไปป่ายังขนาดแล้วเขาไปยิ่งออกยิ่งออกแล้วอะไรนะ บ้านเราก็สุดลงคือว่าเรื่องจังได้เนี่ย
อ๋อกูไม่ได้หูนะนี่นะ
ปลากูเปียกเบิด
ว่ามื้ออื่นที่ไปเจาะ
แหมมัน
เมื่อไรจะกลายไปเลยก็มาใจอยู่ อื่น
เฮ้ยเฮ็ดซองหมอบ่
กูไปสิ
เออใช่แล้ว
เออ
ไม่ได้หูนะ
สิเฮ็ดซองหมอบ่ เอายาสักกันเห็ดหมอเดียวเอ๋ไปเอาหมออยู่เตียง
ไม่ได้หูได้ไงไม่เท่า ไม่ได้หูเนาะเหมือนว่าจะบุญบ้านไม่ได้มีแต่เรื่องหายเรื่องหน้า
เราก็บอกก็ไม่นะก่อนที่ว่ายังบ่ได้ไปจอบนะเพราะว่าเราก็ ตอนเอิ้นควันแล้วเราก็ขี่รถมาบอกเอง
นี่ไง
ทางมันก็ผ่านมาแต่เฮิงนะเด็กที่เราไปยิงหนีใหม่นะคือว่า
ไป เอาไปไปไหนหมด
สิ้น
เอามาได้
แต่สิ้นน่ะ
โอ้
นั่งจีบกัน
หามึงเลย
ไป
นั่งจีบกันอยู่กูรู้ว่าผู้ใดแต่ผัวกับเมีย
ไป ไปก็ไป
อีเวอร์ อีเวอร์กับผัวกูรู้ว่าผัวกูรู้ว่าผู้ใดกูฟัง
มานี่แต่ว่า
ว่าผู้สาว
เที่ยวไปอยู่ที่ตอนคือว่าจีบได้นะแม่
เดี๋ยวนี้ได้ ปะไม่อยากกินเถอะ
ประเทศ
ไม่น่ากินเถอะ
แกงหน่อไม้
จะเอาขึ้นให้แม่ น่ากิน
อ้าวน่ากินยังมาคานามี เดี๋ยวต้มน้ำซุปยังแบ่งขืน
นี่ได้ล้างมือแล้วในคุณมืออยู่ ทำไพ่จี เออน้ำมือขายมาขีดคือคือคือมาขีดหา
เด้อกูจะให้ฟัง
โอ้เนี่ยผมเคยเห็นก็ได้เห็นได้เจียวกระเทียม
เบิ่งมันไหลมาของใครแน่มึง เอาเลย ตัวใครตัวมันรถสร้าง ตัวใครตัวมันรถปุ๋ย
กล้องใหญ่ๆคือมืดแท้ ตบให้มันแหละ
ก็จะมาถ่ายแต่เจียวกระเทียมนี่แหละจะจบคลิปเบิ่งผักแล้วบ่ได้เห็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย มันอย่างไอ้กุ้งสวดโลโลโลเจียวกระเทียมลบไปลบมาอยู่บ่ได้ไปเห็นหยังน้ำหมูดอก ห้ามตะเหี่ยงกระเบิ่งมาแล้วเด้ตะเว้น
ไปหัวมือหนึ่งที่ตาย
ห้ามพอลูกแปดเออว่าไปเลยห้ามพอลูกแปดเปล่าวะ ห้ามตะเหี่ยงก็เห็นมาแล้วเด้ ไม่อย่างไอ้ท้องสวดโหดโหดลบไปขวดกระเทียมลบมาเจียวกระเทียมอยู่ลบประเทศอีหยังมันคลิปอีหยังวะ
เพิ่นเพิ่นหาเป็นว่าพื้นไปแล้วอะ
เออมันน่าผัดว่าเอาไปแหละเรื่องชาวบ้านก็จนบ่ยัง แนวอันก็สิมา
เตะปากมันตีปากนะบ่
ก็สิมาเตะปากนะ
ตัวนี้บ่ใหญ่อันนี้บ่
หืม
มันนี่บ่
เออจ้างเขาไป นี่นะ
มันปิดบ่เนี่ยเฮาก็กดนี้
เออ แล้วก็กดตัวเทิงเออ
กดเปิด ใส่อีกบัด
แล้วก็ย้อนออกย้อนบันทึก
เลื่อนออก อ๋อ
แล้วก็ไปเข่าอยู่ตัวนั้นแล้วก็จ้ำกดหัวใจสามดวงปักหมุดเมียนเขาก็คอมเมนต์ได้
อ๋อ คอมเมนต์ปิด
เออ
เด็ก เด็ก
พี่น้องเอ้ย
โอ้โหเป็นอย่าง
จ้าก็ได้กินดอกพี่น้องต้มนะเออไม่เท่าเอ้ยเขาต้มช่องหมอก็ได้ให้เขากินก่อนเลย เออให้เขาเจ้ากินก่อน เขาเจ้าคงมีเวียกยังสิไปไล่สอกไล่สดนำพ่อเฒ่า เขายังสิพากันไล่สอกไล่สดให้เขากินก่อน
ถ้ามันเปิดไว้แปลว่ามันเปิดมาใหญ่
เออ
อืม
แปลว่าเขาบอกคอมเมนต์ซื่อ เอฟ ซี เฮาบอกคอมเมนต์ เจียวกระเทียมพี่น้องเอ้ยเนี่ยบ่เคยเฮ็ดก็ได้ก็ได้เฮ็ดเพราะว่าตัวเองบ่ค่อยมักกระเทียมเจียวปานใด
นี่นี่เฮ้ย ดีแล้ว ปะแบบนั้น
เห็นว่าเปิดพุงหยั่วๆอยู่
สบายดีพี่น้องหอมเลย
นี่ไปกินก่อนลูกแปดลูกเจ็ดมัน
มาจุ้งว่าสิตกไปเด้อสมมติตกไปหมามันไป
คือการคลิปแรกนะมันคลิปแรกนะเป็นคลิปสองบ่เป็นอย่างตอบได้
ไม่ยังเลย อืมได้
สมมติเออคลิปสอง อะไรไว้สิเป็นแต่ห้องเอง
กำลังมีปัญหาเรื่องการตอบพี่น้อง
น่ะได้ มีปัญหาของเองกับคู่คลิปคลิปแรกนะคู่คลิปอืม
สวัสดีพี่น้อง ขอบคุณ คุณแม่พุทธาละลายเด้อที่เลี้ยงข้าวเปียก
มัน เป็นหยังเป็นแต่เฮิงเลยได้
ลูกแปด
ก็ยังของมันแหละ
ลูกแปดบวก
บอกแต่ลูกแปดได้คุณแม่
เขาเห็นอยู่บ่เลย
เห็น
ลูกสิบสามก็จะ
อีแม่
เขาก็กดใจไป
ไปกินนำกันได้นี่
ลูกแปด
บ่ได้สมมุติเขาคอมเมนต์มาได้ค่ะ
ลูกแปดเขาเขามาเก้าคนมันบอก
เขาคอมเมนต์มาได้อยู่
อืม
รวมทั้งมาเที่ยวกับเศร้าเสาเอ็ด
ได้ เวลาบัดบัดนี้เฮาก็เปิดเปิดแต่ละคลิปเฮาก็บอกว่าพี่น้องคอมเมนต์คอมเมนต์แรกนะเฮา
สายแดกเศร้าสองน้องซุย เศร้าสามบักไก่เศร้าสี่แม่บักไก่เศร้าหาเจดำ
ก็ยังว่าลูกสามสาม
เฮาตอบบ่ได้เพราะมันมีปัญหา
ลูก
สิบอยู่
เฮือน
เศร้าหา
ลูกสิบสี่จะไปกินนำกัน
ตอบคอมเมนต์มันบ่ได้บางทีก็เข้าไปอันผม
คลิปแรกตอบคอมเมนต์บ่ได้ถูกคลิปบ่ฮู้เป็นหยัง
หอมเด้ แบบนั้น
อยากได้นะหอมดีหอมดีจ้ะ
บางเทื่อก็อยู่กลางก็เป็นนะ
เป็นลงหาลูกก็ได้
อยู่กลางก็เป็นบางเทื่อ
มักแต่หมูมักแต่ตอนหมู
ไปไป
เอ้าอยู่กลางก็เป็นดิว่าบ่บ่บ่ของเองบ่เป็น
อ่ะคลิปนี้เบิ่งเจียวกระเทียมเด้อพี่น้อง
อีแม่พุทธาแล้วมึงเกี่ยวกับเทียมเลยบ่
เออเบิ่งเจียวกระเทียมคุณแม่
เอาแบบนี้
เอฟ ซี ทุกท่าน ลูกแปดลูกเก้าเข้าไปทางใดบ่ได้
หักเนาะผ่าน
ผ่านเยอะ ครั้งครั้งแรกของการเจียวกระเทียมนะเด้อสิบอกเด้อ ออกออกจริงนะไพ่มันพอดีเด้
ไม่ได้กินแล้วคุณมี่
อืม สิกี้ขาวกับยัง
เดี๋ยวไว้ จ่ายกับปลากิน
ไม่ใช่แกงหน่อไม้นะนี่บ่
เดี๋ยวบอกเอา
พี่น้องมึงแกงหน่อไม้พี่น้อง อ
อ่ะโอ้ยเรือแต่ยังอ่ะ
ืม อย่าบอกเลยว่าแกงใส่หมูนะ
บอ ตากิโลอย่างนี่
น้ำลายแตก
ร้อยร้อย
แม่แม่มินนี่พี่น้อง เป็นเซฟซอยพี่น้องเลย โคตรหมูก็โอ๊ยโอ๊ย หอดเนาะ มากระเจียวมาพริกแล้วพี่น้องเลยมาพริกเจียวเนาะ แล้วก็มาต่อด้วยเจียวกระเทียม ปกติเรากินข้าวเปียกเราสิบ่ใส่กระเทียมเจียวพี่น้อง เพราะเราบ่มัก แต่ว่าอันนี้ หลายคนบอกหอมๆก็เลย ก็เลยเจียว เจียวกระเจียวครั้งแรก เจียวกระเจียวครั้งแรก อะเธอเชื่อว่าหวานแววเธอน่ะนะ
วันชิ้นก็เลยกอด
มีการกอดกันอีกวันซินเด้อ
อีวันชิ้นบอกกอดดอก
มาหากอดวันซินบ่
เออ
ยั่วยั่วให้หมู่ขึ้นแล้วก็ย่าเพราะว่า
โอ้ยกอดแบบไม่เห็นยังเนี่ย กอดวันชิ้นเขาไม่เห็นเด้
ก็กอดประมาณวันซินเด้ เขาจะมีอย่างเพิ่นได้เนาะ
เฮ็ดหยัง
ขอบคุณค่ะ ถึงแม่ไหม ถึงแม่ไหมล่ะ
อ้าวคือว่าด่ากัน
พ่อไปไหน ข้าวกับเนี่ย แล้วแกไม่ได้บอกย่าหรอกเลยนะ
อ๋อมันก็เหี่ยวเลย
แล้วทำไมเขาไม่เห็นแก้มาในไลน์เลย เรียกเหรอ
หมูยอครึ่งกระซ้ำ
อืม มันมีหยังเลยพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี่แหละ